สวัสดีครับติ๊กเจษรายงานครับ เมื่อเราทำการซ่อมรถ ที่หม้อน้ำรั่วเรียบร้อยนะครับ ทำการเดินทางกันต่อนะครับ มุ่งสู่บ้านสามหลังนะครับจะเป็นทางออกทางดำนะครับ ช่วงนี้โคเยอะมาก เมื่อใกล้จะถึงทางดำนะครับเราก็จะเห็นเส้นทางเป็น ทางเปิดนะครับสามารถบิดได้เต็มที่นะครับถ้าไม่เจอไม้ไผ่ขวางทางนะครับ แลกกับฝุ่นนะครับ ฝุ่นก็จะเยอะหน่อยนะครับผม ติ๊กเจดไม่ไหวแล้วนะครับต้องขอญาตใส่แว่นนะครับฝุ่นเข้าตานะครับ มองก็ไม่เห็นทางนะครับผม ตามตูดนี่ก็จะมีปัญหาเรื่องฝุ่นอย่างนี้แหละครับ วิวตรงนี้สวยมาก ตอนแรกอยากจะจอดถ่ายรูปนะครับแต่กว่าเพื่อนรอนะครับตอนนี้ออกคันสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่เห็นทางดำแล้วนะครับ แวบแวบเพื่อนก็ออกเลยนะครับมันรู้งานนะครับผม เมื่อถึงบ้านสามหลังแล้วเราก็กลับเข้าป่ากันต่อนะครับ เพื่อที่จะไปออกบ่อตาผีนะครับ จะทะลุไปออกรังพระธาตุปูแจนะครับนี่จากนาแคมนะครับไปถึงปูแจเลยนะครับ ผ่านดอยไปประมาณ 6-7 ลูกนะครับ นี่พูดไปเรื่อยนะครับ อยากรู้ต้องมานับเองคนเดียวนะครับผม ฮี ทางเปิดที่ไม่มีไม้ไผ่มาขวางกั้นก็จะขี่บิดมันหน่อยนะครับ แต่เพื่อ ป้องกันฝุ่นเข้าตาเข้าหูดังแอวพูดไม่ทันขาดคำนะครับติด ช่างแอร์ในตำนานนะครับ เราต้องรักษาระยะห่างนะครับให้เขาบิดไปก่อนนะครับ ไม่งั้นฝุ่นแตงดังนะครับผม นี่ขี่คนเดียวบายใจนะครับผม พูดถึงไม้ไผ่ไม้ไผ่ก็เริ่มมานะครับ คอยทิ่มแทงแขนขาและก็ ใบหน้าอันหล่อเหลาของติ๊กเจดนะครับนี่ ว่าแล้วก็เจอทางเปิดเลยนะครับ บายใจ ว่าแล้วก็จอดใส่แว่นนิดนึงนะครับ กว่าไม้ไผ่แทงตานะครับ ฝุ่นเยอะนะครับขี่ ตามก้นเขานะครับนี่ ไม่กล้าบิดเร็วนะครับเพราะว่าติ๊กเจดไม่ชอบใส่แว่นนะครับผม อันนี้พวกจอดเก็บมะตันดองให้ลุงตัวตึงนะครับ ขี่ยังไงให้มะตันดองล่วงนะครับ เส้นนี้ขี่ สบายนะครับบายใจนะครับเหมาะสำหรับพี่น้องที่ต้องการ control รถในการหลบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ หรือมือใหม่ที่ต้องการจะ มาปิกนิกด้วยนะครับ
ติ๊กเจษวัตันรายงานสักกำเนี่ย
บายใจนะครับไม่มี อุปสรรค
ดูมาใจลงนั่นเนี่ย
โหดๆให้ ทดลองกันนะครับนี่แต่นี่ทางลงก็จะ
ดูมาใจลง
บังคับเลี้ยวนิดนึงนะครับผม ติ๊กเจตขออนุญาตจบการรายงาน EP 4 กับทางลงตรงนี้นะครับนี่ถ้าซื่อไปมันก็จะตกดอยไปเลยนะครับค่อยๆเลี้ยวลงนะครับบางคนก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ และยูเทิร์นกลับมาใหม่นะครับ